สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ โหลดเพลง ดนตรีหรือว่าซาวนะครับจาก YouTube เพื่อใช้ในการตัดต่อวิดีโอของเรานะครับในแอป kinemaster นะครับ ไปชมวิธีการเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ URL นะครับ www.youtube.com นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นสามารถเลือกเพลงต่างๆที่จะนำไปใช้ในการตัดต่อ วิดีโอของเราได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลอง เอาเป็น ลายโปงลาง บวก ภูไทยนะครับ ซึ่งมีความ ยาวนะครับ4 นาที 31 วินาทีนะครับของคุณทองเบสทับถนนนะครับ ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่าง จากนั้นกดเข้าไปเลยครับ ลองฟังดูครับ พอได้แล้วนะครับได้คลิปที่เราต้องการได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ กดไปที่ URL เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นให้กดเลือกที่ ลูกศรเหมือนกับดินสอนะครับ Edit ครับ จากนั้นให้วางเคอร์เซอร์ไปที่หน้าของตัว Y ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตัว S 2 ตัวนะครับลักษณะการทำงานนี้นะครับคล้ายกับ การทำงานในคอมพิวเตอร์เลยนะครับกดเข้าไป ก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ บางทีอาจจะมีโฆษณาเข้ามาคั่นนะครับ ก็กดออกแต่อันนี้ไม่มีนะฮะ เลือกเป็น MP4 นะครับ กดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เราดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับหลังจากนั้นกดไปที่จุด3จุดนะครับ เจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับกดดาวน์โหลด Do you want to download คลิปนี้ again ไหม ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เราก็สามารถดูความ ก้าวหน้านะครับ โดยเลื่อนแท็บลงมา สืบเนื่องจากการทำวิดีโอคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนผมก็ตัดต่อ KineMaster มาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่มี sound หรือว่าเพลงประกอบที่มัน ทันสมัยหรือว่า มันสนุก มากกว่าที่เขาให้มานะครับ ก็เลยหาวิธีการ ลอง ทำคล้ายๆ การทำในโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ ปรากฏว่ามันสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยมา นำเสนอแล้วก็เผยแพร่ให้ เพื่อนๆได้ นำไปลองทำดูนะครับ ในขณะรอนะครับ สำหรับการอัดวิดีโอนี้ครับผมอัดในโปรแกรม Recording Screen นะครับ ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แต่เป็นการ อัดภาพจากหน้าจอเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นกดออกเลยครับ วิดีโอที่เราโหลดนะครับ มันจะอยู่ในเครื่องมือ Tools นะครับ ก็กดเข้าไป กดดาวน์โหลดดูนะครับ ส่วนมากวิดีโอคลิปที่เราโหลดนะครับ จะอยู่ใน หน้าแรกเลยนะครับ ก็ ต่อจากโฟลเดอร์เลยนะครับ ลองกดดูนะครับตัวนี้ ตอนนี้อยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มันได้อยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดออกมา ปัญหานะครับที่จะพบเจอ 1 ถ้าเราไปเปลี่ยนชื่อนะครับ พอเราเข้าในแอป KineMaster เราจะไม่เห็นมันเลยครับ ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ กดออกนะครับ ไปที่โปรแกรมตัดต่อแอปตัดต่อนะครับ KineMaster โอเค เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะนำเพลง ลงนะครับ ขออนุญาตเลือก ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เป็น คลิปลูกเสือนะครับ หลังจากนั้นกด Layer กด Media นะครับ Media ไปหาวิดีโอของเรานะครับ หาดาวน์โหลด ปึ๊บ เจอหรือยังครับ ลายโปงลางบอกผู้ไทย แล้วถ้ามันเป็นรูปภาพมาอย่างนี้นะครับก็ทำ กดแท็บที่คลิปวิดีโอที่เราโหลดมานะครับ จากนั้นเลื่อนมาข้างล่าง ให้เขาแยกนะครับ extract audio นะครับ จากนั้นเราก็กด แท็บตรงนี้นะครับ ตรงวิดีโอภาพนะครับ ให้มันขึ้นสีเหลืองนี้ก็ลบออก เราก็จะได้ วิดีโอเรานะครับลองฟังดูนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ลองโหลดวิดีโออื่นอีกก็ได้นะฮะเดี๋ยวลองดู กดย้อนกลับ เอาเพลง เป็นต่อ ขออนุญาตยืมเอาของ คุณเบียร์นะครับพร้อมพงษ์ ก็กดเข้าไป กดไปที่ URL เหมือนเดิมนะครับ edit แล้วก็เพิ่มเป็นตัว S 2 ตัว กดเข้าไปครับ กดเป็น MP4 เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับกด ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด รอก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเช็คในดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่คลิปแรก โอเคครับ ได้แล้ว ไปที่โปรแกรมตัดต่อ kinemaster นะครับ เลือกเป็นคลิปใหม่ เป็นตัวนี้แล้วกันครับ กดเข้าไป เพิ่ม layer กด media นะครับเหมือนเดิมเลย ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด เจอแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดที่ Add Track Audio นะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ลองฟังดูนะครับ
คือจังบาปขี่สร้างสูบยา เข้ามาย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้อง
ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรกนะครับ เราก็สามารถไปลด เสียงจากวิดีโอคลิปนั้นนะครับ โดย กดที่วิดีโอ ตัวนั้นนะครับ แล้วก็กดที่เสียง นะครับ เครื่องหมายลำโพง หลังจากนั้นเราก็ลดเสียงลงนะครับ แค่นี้ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ลองดู
ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกไทบ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ กด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ